รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AutoLikeTV
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV ปีที่ 11 แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอกับน้องแอมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแอมอยู่กันที่เปรมคาเฟ่อินเดอะการ์เด้นค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ย่านเมืองอยู่ที่ปทุมธานี ใครชื่นชอบคาเฟ่บรรยากาศชิลๆสบายๆและยังมีไฮไลท์อยู่ด้านในค่ะ จะเป็นโซนติดริมน้ำมีสัตว์เลี้ยงต่างๆ แล้วก็ยังมีบรรยากาศให้เราได้พักผ่อนกันแบบเต็มๆเลย แอมเชื่อนะคะว่าช่วงเริ่มต้นปีแบบนี้ คุณผู้ชมอยากได้พลังในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มาที่ร้านแห่งนี้กันได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามหรือว่าเช็คเส้นทางตามข้างล่างนี้เลย ส่วนวันนี้ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง เรามาชมพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมจะมาพูดคุยกับพี่นกศักดิ์ณรงค์ถึงการแข่งขันในตลาดรถยนต์กลุ่ม SUV ขนาดกลาง หรือว่า B Segment SUV ซึ่งมีความรุนแรงค่ะ ดุเดือดมาก กลายเป็นตลาดใหญ่ที่มีผู้เล่นจำนวนมาก ทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นและจีนในระดับราคาตั้งแต่ประมาณ 700,000 บาท ไปจนถึงเกือบๆ 1,200,000 กว่าบาทกันเลยค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือเป็นลูกค้ากลุ่มครอบครัวเริ่มต้นนั่นเองค่ะ Auto Life Event วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตามความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์กัน มาดูค่ะว่าในสัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ จะพาไปอัปเดตเทคโนโลยีในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะทริคดีๆ เกี่ยวกับการดูแลรถค่ะ ในช่วง Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ พี่นกศักดิ์ณรงค์ได้เดินทางสู่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีพาหนะเป็น Ford Ranger Raptor X ค่ะ กระบะจอมพลังที่ถือเป็นเทพของชาวออฟโรดติดตามกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
AutoLikeTV ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด MAZDA CX Series เพิ่มความหมายให้ครบทุกช่วงชีวิต Ford Ranger FX4 Max ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ TOYOTA Camry ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
ในช่วงของ Auto Life Society วันนี้น้องแอมอยู่กับพี่นกสังนรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาคุยกันถึงตลาด Subcompact SUV
ครับ
ซึ่งพี่นกได้คุยกับน้องแอมตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะว่าตลาดนี้น้องแอมน่าสนใจมาก
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเติบโตมาเรื่อยๆ โดยในตอนนี้คือเติบโตจริงๆเลย
ครับ ครับก็เป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับ แล้วก็ในแง่ของSubcompact SUV เราพูดกันง่ายๆก็คือรถยนต์ SUV หรือรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก
ค่ะ
บางคนบอกว่าเฮ้ยมันขนาดกลาง พูดไปเถอะมันคือขนาดเล็ก เพราะว่ามันไม่มี SUV ที่ขนาดเล็กกว่านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
รถในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างดีกว่านะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นทางเลือกแล้วก็เปิดมุมมองว่ารถทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
competitor มีอะไรบ้างนะครับ เผื่อว่า
ได้ค่ะ
น้องแอมสนใจนะครับ Honda HR-V ใหม่เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์แล้วก็ขุมพลังคือไฮบริดนะครับ ให้แรงม้า 131 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิด 253 นิวตันเมตรครับคุณผู้ชม เรามาที่คู่แข่งของ Honda
TOYOTA ค่ะคุณผู้ชม
ครับผม จะมี Toyota Corolla Cross กับ
โตโยต้าสิ
Toyota CHR นะครับ ซึ่งตอนนี้ CHR ต้องบอกเขาลดบทบาทลงไปนะครับ ก็จะเหลือแค่รุ่นเดียวก็คือ HV Premium Safety นะครับ เป็นไฮบริดเหมือนกันราคาอยู่ที่
อืม
1,139,000 บาทนะครับ ส่วน
ค่ะ
เขาไปให้ความสำคัญกับตัว Toyota Corolla Cross นะครับ มี 4 รุ่นย่อย ไฮบริดก็เป็นเบนซิน เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้แรงม้ารวม 122 แรงม้านะครับ ส่วนเครื่องยนต์เบนซินก็เป็นรุ่น 1.8 ลิตรนะครับ 140 แรงม้า 177 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ CVT 7 สปีดนะครับ ราคาก็ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะ 1.8 สปอร์ตเนี่ยราคาอยู่ 989,000 บาทนะครับ เกือบล้านนึงนะ ขยับมาที่ตัวไฮบริดเริ่มต้นนะ ก็ตัว Smart เนี่ย 1,019,000 บาท ไฮบริดพรีเมียมราคา 1,089,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ไฮบริดพรีเมียมเซฟตี้นะครับราคา 1,199,000 บาทนะครับ แล้วก็ล่าสุดเขาเปิดรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ
ค่ะ
Toyota Corolla Cross GR Sport นะครับ ขยับราคาขึ้นไปเป็น 1,249,000 บาทครับคุณผู้ชม
ค่ะมาสำหรับค่ายจีนกันบ้างดีกว่าอย่าง MG ค่ะพี่นก
MG เนี่ยเขาจะมีMG ZS
อือฮึ
แล้วก็ ZS EV นะครับ
EV
เอามาว่ากันเรื่องระดับราคานะครับ ตัว ZS เครื่องยนต์เบนซินนะ ถือว่าราคาเริ่มต้นถูกที่สุดในทั้งตลาดเลยนะ คือ 689,000 บาท แล้วก็ตัวกลางอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับ ตัวท็อปที่ 799,000 บาท 799 นะ ส่วน ZS EV เนี่ยราคาขยับขึ้นไป
อยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับเกือบ1,200,000 บาท เพราะว่าเป็น EV 100% นะครับ
อืม แล้วก็อีกหนึ่งค่ายค่ะพี่นกอย่าง MAZDA ส่งเรื่องกัน2รุ่นใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ ใช่ครับเขามี 2 รุ่นนะ แต่ว่ามีความแตกต่างในเรื่องของขนาดตัวถังนะ ก็คือ Mazda CX-3 เนี่ยก็จะเป็น based on คือ Mazda 2 นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Skyactiv G 2.0 ลิตร
ค่ะ
156 แรงม้า 204 นิวตันเมตรนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 769,000 บาทในรุ่น base นะครับ แล้วก็ขยับมา Base Plus เนี่ย 809,000 บาทนะครับ รุ่น Comfort นะครับ 879,000 บาท แล้วก็ Pro Active นะครับ ตัวท็อปเนี่ย
อืม
959,000 บาทครับ คือเขามีการปรับรุ่นย่อยนะครับ
ค่ะนี่คือ Mazda CX-3 นะแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นคือ
ส่วนตัว ครับ
Mazda CX-30
ตัวนี้ผมชอบเพราะว่า body กำลังดีแล้วก็ขับสนุกนะครับ ก็คือ Mazda CX-30 เนี่ย Base on เขาคือ Mazda 3 นะครับ เครื่องยนต์ก็ 2.0 ลิตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแรงม้าขยับขึ้นไปเป็น 156 แรงม้า 213 นิวตันเมตรนะครับ มีด้วยกัน 3 รุ่นคือ 2.0 C 989,000 บาท 2.0 S 1,099,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปคือ 2.0 SP 1,199,000 บาทครับ
เนี่ยคือทางฝั่งค่าย MAZDA ส่งมา2รุ่นค่ะคุณผู้ชมมากันต่อนะคะมาดูกันทาง NISSAN ดีกว่าส่ง NISSAN Kicks มาแน่เลย
NISSAN Kicks เนี่ย จริงๆเขาอยู่ในตลาดมาต้องถือว่า จอมเก่านะ 2-3 ปีแล้วนะครับ แต่ว่า ล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ มีด้วยกัน 1 2 3 4 ต้องบอก 5 รุ่นนะครับ คือเริ่มต้นที่ตัว Kicks รุ่น S นะครับ 889,000 บาท
ค่ะ
รุ่น E 949,000 บาท รุ่น V 999,000 บาท แล้วก็รุ่น VL 149,000 บาทนะครับ ส่วน Sky Edition ซึ่งเปิดตัวไม่นานนี้ ขยับราคาขึ้นไปอีก 20,000 กว่าบาทนะ ไปอยู่ที่ 1,074,000 บาทครับคุณผู้ชม
นี่ก็คือ NISSAN Kicks นั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่ดีกว่าจากประเทศจีนอย่าง
ครับ
Great Wall Motor
ครับผม
ก็ได้ส่งมาเป็น All New Haval Jolion ใช่ไหมคะเป็น Hybrid SUV
ครับผม โจไลออนเนี่ยต้องถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงเลยนะกับHONDA HR-V นะครับ
อ่า
เพราะว่า
มาพร้อมๆกันเลยนะ
เป็นรถที่เปิดตัวใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเป็นไฮบริดด้วยกันนะครับ โดย Haval Jolion เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ แรงม้าถือว่าสูงมาก 190 แรงม้า
ค่ะ
แรงบิด 375 นิวตันเมตรนะครับ ราคาก็อยู่ในกลุ่มของ BSUV ด้วยกันคือมี 3 รุ่นคือรุ่น Tech
อืม
879,000 บาทนะครับ รุ่น Pro ราคาอยู่ที่
900,000
939,000 บาท แล้วก็รุ่น
ค่ะ
Ultra คือ 999 นะครับ 999,000 บาทครับผม
999,000 บาท ก็ถือว่านี้คืออีกหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัว
ใช่ครับ
มาไล่ๆกันเลย แล้วมีอื่นๆอีกไหมคะพี่นก
อย่าง ก็จะมีอย่างตรงนี้ก็เข้ามาแทรกตลาดคือ SUBARU XV ใหม่เนี่ย
อือฮึ
ก็เปิดตัวเมื่องาน MOTOR EXPO ปลายปีที่แล้วนะเขาก็เป็น
อืม
New Model แล้วก็มีราคาที่น่าสนใจคือราคา 1,159,000 บาท ขยับไปที่ตัวกลางคือ 1,259,000 บาท แล้วก็ GT Edition 1,374,000 บาทครับคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าตลาดรถ Sub Compact SUV เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มมีครอบครัวในยุคใหม่แบบนี้นะ
ครับ
ถ้ากำลังมองหารถก็ลองดูค่ะที่พี่นกพูดไปรวมไปถึงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองไปลองสัมผัสเนาะ
ครับ
ลองไป Testdrive กันดูวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกศักดิ์นรงค์มากๆขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะติดตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
รถจักรยานยนต์ HONDA นำโดยมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมูระ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทย HONDA แมนูแฟคเจอริ่งจำกัด เปิดตัวโครงการ HONDA จัดให้ชาวมอเตอร์ไซค์ต้องมีใบขับขี่ มอบแพ็กเกจเรียนขับขี่ปลอดภัย พร้อมเข้ารับการทดสอบเพื่อรับใบขับขี่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ซื้อรถจักรยานยนต์ HONDA ใน 10 จังหวัดทั่วทุกภูมิภาค สำหรับ HONDA นั้นให้ความสำคัญกับเรื่องขับขี่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องมากว่า 3 ทศวรรษ โดยแนวทางของไทย HONDA สอดคล้องเป็นแนวทางเดียวกันกับทาง HONDA Motor ประเทศญี่ปุ่น ที่ประกาศวิสัยทัศน์ถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่อย่างชัดเจน นั่นคือการลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน จากยานยนต์ HONDA ลงครึ่งหนึ่งภายในปี 2030 และให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 ขณะที่ประเทศไทย ข้อมูลโดยศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยหรือ TARC ได้เปิดเผยให้เห็นว่าผู้ใช้รถจักรยานยนต์ชาวไทยมากกว่า 90% ยังขาดทักษะขับขี่ที่ถูกต้อง และยังมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์อีกเป็นจำนวนมากที่ไม่มีใบขับขี่ ไทย HONDA ได้ตระหนักถึงปัญหาและต้องการเข้ามาร่วมแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นที่มาของการเปิดโครงการพิเศษ HONDA จัดให้ชาวมอเตอร์ไซค์ต้องมีใบขับขี่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะมอบทักษะขับขี่ปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ HONDA และลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ที่ซื้อรถจักรยานยนต์ HONDA ทุกรุ่นใน 10 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต พังงา เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน ตลอดทั้งปี 2565 โดยมอบแพ็กเกจเรียนขับขี่ปลอดภัย พร้อมเข้ารับการทดสอบเพื่อรับใบขับขี่ ใช้เวลาเรียนทั้งสิ้น 15 ชั่วโมง ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถเข้าเรียนได้ที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Riding Park ทั้ง 3 แห่งได้แก่ กรุงเทพ ภูเก็ต และเชียงใหม่ และศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Riding Center สมุทรปราการ เพียงแค่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน My Honda Moto สนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Honda Call Center โทร 02-725-4000 เว็บไซต์ hondasafety.thaihonda.co.th รวมถึงทาง Facebook Honda Safety Thailand นะครับ
Auto Like Knowledge.
MAZDA ประเดิมต้นปีด้วยการแนะนำซิตี้คาร์รุ่นเรือธงอย่าง MAZDA 2 ใหม่ ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ Live Less Ordinary ไม่ธรรมดาในแบบที่เป็นเรา พร้อมด้วยขุมพลังเบนซิน 1.3 ลิตร และดีเซล 1.5 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ทั้งซีดาน 4 ประตูและแฮชแบ็ก 5 ประตู โดยติดตั้งรายการอุปกรณ์มาตรฐานเพิ่มเติมตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ทำให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกครบครันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมระบบบันทึกได้ 2 ตำแหน่ง ตอบโจทย์ยุคดิจิตอลด้วย Wireless Charger โดยมีให้เลือกถึง 8 สีรวมถึงสีใหม่ Bronze Platinum Quartz และสีเทา Polymetal Grey ส่วนระดับราคายังคงเดิมเริ่มต้นที่ 546,000 บาทครับ บริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ประกาศเป้าหมายปี 2565 ในการครองความเป็นผู้นำกลุ่มรถ SUV โดยเปิดเผยตัวเลขยอดขาย SUV ของ MG ในปี 2564 ที่ผ่านมา อยู่ที่ 16,104 คัน จำแนกเป็น B-SUV ประกอบด้วย MG ZS และ MG ZS EV อยู่ที่ 11,245 คัน และ CSUV ประกอบด้วย MGHH และ MGHH PHEV มียอดขายรวม 4,769 คัน ขณะที่ยอดขายสะสมรวม 5 ปีในกลุ่มรถ SUV สูงถึงกว่า 70,000 คัน ทั้งยังเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ พร้อมยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้น ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความทันสมัยและคุณค่า เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและไลฟ์สไตล์ของลูกค้าชาวไทย โดยตลาดรถ SUV ถือเป็นหนึ่งในตลาดหลักของ MG ด้วยยอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนขึ้นเป็นผู้นำได้ในระยะเวลาเพียงไม่นาน ปัจจุบัน MG ทำตลาด SUV ใน 2 กลุ่มหลักคือ B-SUV ด้วย MG ZS ที่ถือเป็นสมาร์ทคาร์จากการติดตั้งระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart ส่วนอีกกลุ่มคือ C-SUV ด้วย MG HS ที่มีทั้งความสปอร์ตและหรูหรา พร้อมติดตั้งฟังก์ชันการใช้งานและระบบความปลอดภัยขั้นสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตั้งระบบ ADAS ที่เทียบเท่ากับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับที่ 2 นอกจากนี้ MG ยังได้แนะนำเทคโนโลยีขับเคลื่อนพลังงานทางเลือกสำหรับ MG ZS EV SUV ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% และ MG HS PHEV ที่เป็นระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ได้ไกลถึง 67 กิโลเมตร และสำหรับในปี 2565 นี้ MG มีแผนแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ลงตลาดเพื่อต่อยอดความสำเร็จของแบรนด์ และทำให้ MG คงความเป็นผู้นำในกลุ่มรถ SUV ในตลาดเมืองไทยอย่างต่อเนื่องครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้พี่นกเดินทางสู่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีพาหนะเป็น Ford Ranger Raptor X ค่ะ กระบะจอมพลังที่ถือเป็นเทพของชาวออฟโรดไปชมพร้อมกันค่ะ
AutoLike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเดินทางด้วยรถกระบะสมรรถนะสูงที่มีความแรงที่สุดในตลาดปิกอัพบ้านเรานะครับและมีราคาสูงที่สุดในตลาดปิกอัพบ้านเรานะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Ford Ranger Raptor ครับและที่สำคัญสำหรับคันนี้นะครับไม่ใช่เวอร์ชันธรรมดาครับเป็นเวอร์ชัน Ford Ranger Raptor X นะครับซึ่งเปิดตัวเมื่อกลางปี 2564 ที่ผ่านมานะครับโดยมีการปรับรายละเอียดภายนอกและภายในอยู่พอสมควรนะครับที่สำคัญคือในส่วนของสมรรถนะนั้นยังคงมั่นใจได้นะครับกับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร ไบเทอร์โบนะครับที่ให้แรงม้าออกมาที่ 213 แรงม้าพร้อมกับแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับที่สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะครับขับได้สนุกสนานนะครับและถือว่าเป็นรถปิกอัพที่เป็นเทพของรถออฟโรดในทุกวันนี้นะครับ และวันนี้เราจะขับ Ford Ranger Raptor X คันนี้นะครับจากกรุงเทพครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป้าหมายของเราคือสนามช้าง International Circuit นะครับซึ่งไปร่วมชมการแข่งขัน Thailand Super Series สนามสุดท้ายซึ่งจัดขึ้นเมื่อปลายปี 2564 นะครับโดย Ford ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้นะครับภายใต้ทีม Ford Thailand Racing นะครับรายละเอียดของการเดินทางรวมถึงสมรรถนะของ Ford Ranger Raptor X คันนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกว่านี่คือรถปิกอัพที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดบ้านเราในทุกวันนี้นะครับ และเมื่อมาเป็นเวอร์ชั่น Ford Ranger Raptor X นั้น โดยเติมเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์รอบคันนะครับ การทำล้อแม็กสีใหม่นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีการเดินด้ายแดง รอบคันนะทั้งคันเลยนะครับ ส่วนเบาะนั่งก็เป็นแบบไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะ ก็เพิ่มราคาขึ้นไปอีก 30,000 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 1,729,000 บาทนะครับราคาถือว่าสูงที่สุดอย่างที่ผมบอกแล้วก็ราคาเอาเรื่องทีเดียวนะครับ แต่ อย่าคิดว่าไม่มีลูกค้านะครับ ลูกค้าของเขาเยอะมากนะครับ เรียกว่าแฟนออฟโรดแฟนรถปิกอัพที่ต้องการรถสมรรถนะสูง แล้วต้องการปิกอัพที่เหนือปิกอัพเนี่ย ก็เลือก Ford Ranger Raptor X ไม่น้อยนะครับ ตอนนี้ผมขับขี่มาขับจากกรุงเทพมานะครับ อยู่บนถนนสายทางหลวงหมายเลข 24 นะครับ ขับมา 222 กิโลเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองของเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ไบเทอร์โบที่ให้แรงม้า 213 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนั้น โอ้ คือจะบอกว่าประหยัดไม่มีหรอกครับเครื่องยนต์ขนาดนี้พลังขนาดนี้นะครับ แต่จะถามว่าสิ้นเปลืองขนาดไหนกินขนาดไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 9.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าส่วนตัวนะผมถือว่า เป็นอัตราสิ้นเปลืองที่รับได้นะครับ กับการขับขี่ด้วยความเร็วสูงขนาดนี้นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เหลืออีกสัก100 กิโลเมตรปลายๆนะครับ จะถึงที่สนามช้าง International Circuit ครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันถึงบทสรุปของ Ford Ranger Raptor X คันนี้กันครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับกับการเดินทางระยะทางเกือบๆ 400 กิโลเมตรนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อมาร่วมชมการแข่งขัน Thailand Super Series สนามสุดท้ายประจำปี 2021 นะครับและร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีม Ford Thailand Racing Team นะครับ เอาล่ะและช่วงนี้เรามาพูดคุยกันถึงพาหนะของการเดินทางในทริปนี้นะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor X คันนี้นะครับกับระดับราคา 1,729,000 บาท ที่ผมย้ำว่าเป็นรถปิกอัพที่แพงที่สุดในประเทศไทยในทุกวันนี้นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นรถที่มีความแรงที่สุดนะครับกับแรงม้า 213 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับบวกกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับที่ทำงานร่วมกับช่วงล่างที่ถือว่า firm มากๆเลยนะครับสำหรับรถปิกอัพในทุกวันนี้นะครับรวมถึงการตกแต่งต่างๆ ออปชั่นต่างๆ เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของสมรรถนะต่างๆนะครับเอาเป็นว่าในส่วนของเรื่องของอรรถประโยชน์นะครับสำหรับการเป็นรถปิกอัพนั้นไม่ว่าจะเป็นการบรรทุก การเดินทางแบบ 2 ที่นั่งนะครับ3ที่นั่ง 4 ที่นั่งหรือ 5 ที่นั่ง รถคันนี้ไม่เป็น 2 รองใครอย่างแน่นอนครับ แถว 2 นั่งได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็การขับขี่ตลอดระยะทางที่ผมขับมานั้น ถือว่าให้ความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็มีความผมใช้คำว่านวลคือไม่กระด้างนะครับ แล้วก็ไม่ยวบยาบจนเกินไปนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้สนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินมากๆเลยนะครับ ขณะที่ในการขับขี่ทางด้านออฟโรดนั้นบอกเลยว่าเขาพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับ World Championship ขนาดไหนนะครับ รถคันนี้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรถปิกอัพที่ ขับได้ดีนะครับ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยอรรถประโยชน์นะครับ ดังนั้นถ้าคุณได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ นอกจากเรื่องของสมรรถนะ เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของการขับขี่ทั้งทาง on-road และออฟโรดนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณได้ขับปิกอัพที่เหนือปิกอัพนะครับ เพราะนี่คือปิกอัพที่ราคา 1,700,000 กว่าบาทครับคุณผู้ชม
AutoLikeTV AutoLikeTV
โอ้โฮต้องบอกว่าสำหรับ Prem Cafe in the Garden แห่งนี้นะคะตอบโจทย์หลากหลายสไตล์เลยค่ะใครชอบคาเฟใครชอบบรรยากาศชิลๆหรือแม้แต่มานั่งนะคะท่ามกลางสวนเหมือนที่นั่งชิลตรงนี้ก็มากันได้เลยค่ะตั้งอยู่แถวๆนะคะในตัวเมืองปทุมธานีไม่ไกลจากกรุงเทพแน่นอนค่ะส่วนวันนี้นะคะเวลารายการ Auto Like ของเราหมดลงแล้วค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Like TV เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยแล้วก็เรามีหลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook AutoLike TV กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเรื่องของอีกหนึ่งช่องทางคือ Autolike TV Channel ทาง YouTube นั่นเองเว็บไซต์ค่ะ autoliketv.com ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆของรายการ AutoLike TV ปีที่ 11 แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้กลับมาพบกับน้องแอมและรายการได้ใหม่เป็นประจำอย่าลืมค่ะวันจันทร์5 ทุ่มเจอกันคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ